This year, I thought about taking my vacation in Thailand. Wow, the view is amazing. I can totally picture myself staying at this hotel. This is the kind of holiday I've been waiting for. Better check on safety first. Turns out there are only about 1,800 tourist police officers in a country that welcomes the most visitors in the world. That doesn't sound so safe. Maybe I should rethink this trip.
จะรีบปิดไปไหนตามมาดูนี่ก่อน เพราะที่นี่มี
อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว คอยช่วยเหลือสร้างความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว ไม่ต่างกับตำรวจคอยดูแลอยู่ทุกที่ คอยใส่ใจตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ อาสาสมัครทำงานข้างกายตำรวจท่องเที่ยว มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่า 2,000 คน จาก 34 ประเทศ ช่วยสื่อสารภาษาเดียวกันกับนักท่องเที่ยว ให้เกิดความไว้วางใจ ไม่ว่าจะเที่ยวสนุกตั้งแต่เช้าถึงดึก ก็อยู่เคียงข้างตลอด 24 ชั่วโมงเลย
Hello, mister. Are you okay? You okay? You are hurt? Calm down, calm down. We are police. We help you. We will help you. Italian, Italian. Keep.
Sono italiano come te, sono italiano come te, lavoro per la polizia thailandese. E non ti preoccupare, non ti preoccupare, stai tranquillo, qua siamo qua per aiutarti. Ok?
แม้แต่ชีวิตก็ฝากไว้กับพวกเขาได้ เพราะทุกเหตุการณ์เสี่ยงภัยไม่เคยคลาดสายตา
ไม่พบผู้ประสบเหตุนำระบบตรวจจับความร้อนค้นหาโดยด่วน รับทราบ
และยังมีโดรนสายตรวจอัจฉริยะ ที่พร้อมเข้าถึงพื้นที่เสี่ยงภัยทุกรูปแบบ
พบนักท่องเที่ยวแล้วโดรนกำลังไปยังจุดหมาย
ใจเย็นนะครับ อย่าตกใจ ลอยตัวนิ่งๆ เจ้าหน้าที่กำลังมา
จึงไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะแม้จะไม่เจอตำรวจตัวเป็นๆ แต่พวกเขาก็ยังมีกำลังเสริม ที่ทำให้การทำงานในการดูแลนักท่องเที่ยว ทั่วถึงและแม่นยำ และถึงแม้จะเป็นงานอาสาที่ทำด้วยใจไม่มีค่าตอบแทน แต่คนที่มาทำหน้าที่ก็ต้องรู้อยู่เสมอนะคะว่าไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้เหมือนตำรวจ และยังต้องผ่านการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติอย่างเข้มข้นจากตำรวจจริง และต้องได้รับการทดสอบใหม่ทุกๆ 2 ปีอีกด้วย ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเที่ยวที่ไหน เมื่อไหร่ ก็เหมือนมีตำรวจอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ
อ้าวแล้วรออะไรอยู่ล่ะคะ กดจองตั๋วแล้วรีบบินมาเลย ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ